In my soul.
Uh. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree. Fuck all this modesty. I just need space to do me.
โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับกับเกม FIFA และสามเหมือนเดิมนะครับและตอนนี้ผมจะมาจัดอันดับ สิบ เสื้อ ที่โคตรสวยแล้วก็โคตรเท่ในตามแบบฉบับผมนะครับ ซึ่งตอนนี้สิงคโปร์ก็ได้อัปเดต patch ใหม่แล้วแต่ว่าไทยก็จะอัพในวันที่แปดนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็จะมา จัดอันดับเสื้อที่คิดว่า สวยแล้วก็โดนใจผมที่สุดสิบอันดับมาเริ่มอันดับสิบกันเลย ในมุม และก็อยู่ในอันดับหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าแม่งสวยแล้วก็โดนใจผมที่สุดละ ทีมในฮอลแลนด์อาแจกนะครับดูเสื้อดิ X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  ไม่ใช่หนังโป๊นะครับ <laughs> โอ้โหเสื้อตัวเนี้ยผมชอบเป็นพิเศษมากเลยเพราะว่าผมก็ชอบสีฟ้าด้วย แล้วก็แม่งลายโคตรเท่เลย ดูดิดูแบบแขนยาวดิ อือหือแขนยาวก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ผมชอบแขนสั้นมากกว่า โหแขนสั้นนี่สวยจริงๆดูอีกเสื้อดิ อือหือก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะแต่ผมชอบสีดำมากกว่าดูดิ โคตรเท่อะก็ในคลิปจัดอันดับนะครับผมก็ขอบอกนะครับว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวที่ผมชอบแบบนี้ชอบสไตล์อย่างนี้ ถ้าเกิดไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนอ่ะมันมีความชอบที่แตกต่างกันไปอ่ะ ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดคุณชอบอันดับไหนก็เม้นบอกไว้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ